ระดับปลุกพลังจิตวิญญาณข้อ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ คำสอนชุดนี้ไม่ใช่แค่หลักการศักดิ์สิทธิ์ แต่คือกุญแจจริงๆที่จะปลุกพลังที่หลับไหลอยู่ภายในจิตวิญญาณของคุณ ทอดกล่าวว่าภายในมนุษย์ทุกคนมีประกายของสิ่งไม่มีสิ้นสุด และเมื่อประกายนี้ถูกปลุกขึ้น มันจะสามารถปลุกศักยภาพ ความสามารถ และการรับรู้ที่อยู่เหนือขีดจำกัดของมนุษย์ปกติ คำสอนชุดนี้มีไว้เพื่อปลุกพิมพ์เขียวศักดิ์สิทธิ์ภายในตัวคุณ และเตือนคุณให้ระลึกว่าคุณไม่ใช่แค่ร่างกายทางกายภาพ แต่คือพลังงานแห่งแสงที่มีหลายมิติ คำสอนที่ ยี่สิบเอ็ด ปลุกไฟภายในให้ลุกโชน ทอดกล่าวถึงไฟภายในว่าเป็นพลังชีวิตศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งรู้จักกันในชื่อพลังกุณดลินี หรือพญานาคแห่งพลัง ไฟนี้คือพลังงานที่ขดตัวอยู่ณฐานกระดูกสันหลัง รอวันลุกขึ้นมาผ่านศูนย์กลางศูนย์พลังงานจักระ เพื่อปลุกจิตสำนึกในระดับที่สูงขึ้น ผ่านการหายใจ การเคลื่อนไหว เจตนาและความศรัทธา คุณสามารถปลุกไฟนี้ให้ตื่น และปล่อยให้มันชำระล้างพลังงานที่ติดขัด ชำระจิต และส่องทางให้กับวิญญาณของคุณ ไฟนี้ไม่ใช่แค่พลังงานธรรมดา แต่มันคือปัญญาศักดิ์สิทธิ์ที่ไหลเวียนอยู่ทั่วทั้งตัวตนของคุณ คำสอนที่ ยี่สิบสอง เปิดดวงตาแห่งญาณทัศนะ Third Eye หรือที่เรียกว่าตาที่สาม คือจุดศูนย์กลางของญาณหยั่งรู้ การเห็นภายใน และการรับรู้ระดับสูง คัมภีร์มรกตกล่าวว่า เมื่อจุดศูนย์กลางนี้ถูกปลุกให้ตื่น คุณจะมองเห็นได้ ไม่เพียงด้วยตาเนื้อ แต่ด้วยดวงตาแห่งสัจจะ คุณจะเริ่มมองเห็นพลังงาน เข้าใจสิ่งที่มองไม่เห็น และได้รับภาพนิมิต หรือความรู้จากมิติสูงกว่า การฝึกสมาธิ การสร้างภาพในใจ และการสวดเสียงโบราณเช่นโอม จะช่วยเปิดตาที่สาม และปลุกการมองเห็นภายใน คำสอนที่ ยี่สิบสาม ปรับตัวเองให้สอดคล้องกับความถี่ของมิติสูง ทอดอธิบายว่าทุกสิ่งในจักรวาลสั่นสะเทือน และยิ่งความถี่ของคุณสูงเท่าใด คุณยิ่งเข้าถึงการชี้นำศักดิ์สิทธิ์และพลังเวทมนต์ได้มากขึ้นเท่านั้น คุณสามารถยกระดับความถี่ของตนเองได้ผ่านเสียง แสง ความคิดบริสุทธิ์ และความรัก ยิ่งคุณสั่นสะเทือนอย่างสอดคล้องกับกฎจักรวาล คุณจะกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดความมหัศจรรย์ ทั้งการเยียวยา ความบังเอิญศักดิ์สิทธิ์ แรงบันดาลใจ และการปกป้องจากเบื้องบน คำสอนที่ ยี่สิบสี่ สร้างวิหารภายในของคุณ นี่ไม่ใช่สถานที่ภายนอก แต่คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในจิตสำนึก ที่คุณจะได้พบกับตัวตนอันสูงส่ง ผู้นำทางวิญญาณ และพลังงานศักดิ์สิทธิ์ที่นำทางคุณ คัมภีร์มรกตกล่าวว่า วิหารภายในคือ สถานที่พลัง สถานที่แห่งพลัง และปัญญา ซึ่งทุกคำถามจะได้รับคำตอบ และทุกบาดแผลจะได้รับการเยียวยา ใช้เวลาเงียบสงบในแต่ละวัน เพื่อจินตนาการว่าคุณกำลังก้าวเข้าสู่วิหารภายในและเชื่อมต่อกับแสงศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ในนั้น คำสอนที่ ยี่สิบห้า ระลึกถึงธรรมชาติอันเป็นอมตะของคุณ ทอดเตือนเราเสมอว่าไม่ใช่แค่ร่างกาย เราไม่ได้ถูกผูกไว้ด้วยกาลเวลา เราไม่ใช่ความตาย แก่นแท้ของเราคือความนิรันดร์ไร้ขอบเขต เมื่อคุณยอมรับคำสอนนี้อย่างลึกซึ้ง ความกลัวจะค่อยๆสลาย คุณจะเริ่มมีชีวิตด้วยความกล้าหาญ ด้วยการตื่นรู้ และความกระจ่าง คุณจะเลือกการกระทำไม่ใช่จากความกลัวว่าจะอยู่รอด แต่จากการสอดคล้องกับจิตวิญญาณของคุณ การระลึกถึงความอมตะของคุณ จะเชื่อมคุณกับวัฏจักรอันยิ่งใหญ่ของชีวิต และเสริมพลังให้คุณใช้ชีวิตตามจุดประสงค์อย่างมั่นคงและไร้ความลังเล คำสอนที่ ยี่สิบหก จงเดินระหว่างสองโลก ทอธเป็นที่รู้จักว่าผู้เดินระหว่างมิติได้อย่างอิสระ และเขาสอนเราว่าเราเองก็มีความสามารถนั้นเช่นกัน เมื่อเราชำระล้างพลังงานและยกระดับจิตของเรา เราจะเข้าถึงมิติแห่งจิตสำนึกที่สูงขึ้น และสามารถรับสารจากโลกที่อยู่เหนือสายตาเราได้ การมองเห็นพลังงานหรือวิญญาณไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน แต่มันคือพรสวรรค์ตามธรรมชาติ ซึ่งจะกลับคืนมาเมื่อคุณพัฒนาประสาทรับรู้ภายใน และเชื่อมั่นในญาณหยั่งรู้ทางจิตวิญญาณของคุณ การเดินระหว่างโลกหมายถึงการนำปัญญาจากมิติสูงมาสู่ชีวิตบนโลก และการมีชีวิตอยู่ด้วยการรับรู้อย่างกว้างขวาง คำสอนที่ ยี่สิบเจ็ด จงเชี่ยวชาญธาตุทั้งสี่ภายในตัวคุณ ดิน น้ำ ไฟ และลม ไม่ใช่แค่ส่วนหนึ่งของธรรมชาติเท่านั้น แต่คือพลังที่อยู่ในตัวคุณ ดินคือความมั่นคงของการตั้งอยู่ในปัจจุบัน น้ำคืออารมณ์และสัญชาตญาณ ไฟคือความมุ่งมั่นและความปรารถนา ลมคือความคิดและความกระจ่างชัด ทอสสอนว่าการเข้าถึงพลังที่แท้จริง ต้องเกิดจากการปรับสมดุลของธาตุทั้งสี่ภายใน และเรียนรู้ที่จะเรียกใช้พลังเหล่านี้จากภายใน เมื่อธาตุในตัวคุณสมดุลแล้ว โลกภายในของคุณจะกลายเป็นพลังแห่งการสร้างและการแปรเปลี่ยน คำสอนที่ ยี่สิบแปด ปรับจังหวะชีวิตให้สอดคล้องกับจังหวะแห่งจักรวาล ทุกสิ่งในจักรวาลมีการเคลื่อนไหวและหมุนเวียนเป็นวัฏจักร ทั้งดาวเคราะห์ ดวงจันทร์ ลมหายใจ และอารมณ์ของคุณ เมื่อคุณเริ่มใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับจังหวะของจักรวาล คุณจะปลดล็อกกระแสพลังงานที่ซ่อนอยู่ ซึ่งจะสนับสนุนการเติบโตและการตื่นรู้ของคุณ คัมภีร์มรกตเน้นความสำคัญของการสังเกตวัฏจักรธรรมชาติ การให้เกียรติกับจังหวะพระจันทร์และพระอาทิตย์ และการเชื่อมั่นในจังหวะศักดิ์สิทธิ์ของชีวิตคุณเอง เมื่อคุณอยู่ในจังหวะ คุณจะอยู่ในกระแสและอยู่ในพลัง คำสอนที่ ยี่สิบเก้า ปลุกเสียงศักดิ์สิทธิ์ภายในตัวของคุณ เสียงไม่ใช่แค่การสั่นสะเทือนเท่านั้น แต่คือเครื่องมือแห่งการแปรเปลี่ยนจิตสำนึก การสวด การฮัม การพูดคำศักดิ์สิทธิ์ และการฟังความถี่สูง สามารถปรับโครงสร้างจิตของคุณใหม่ และปลุกชั้นลึกของวิญญาณ ทอดสอนว่าถ้อยคำโบราณแห่งพลัง บรรจุไว้ด้วยรหัสแห่งแสง เมื่อคุณพูดออกมาด้วยเจตนา คุณจะเปิดประตูสู่ระดับจิตรู้ที่สูงขึ้น จงใช้เสียงของคุณในแต่ละวันเพื่อเรียกความกระจ่าง การเยียวยา พลัง และการนำทาง คำสอนที่ สามสิบ ปลุกพลังความทรงจำเกี่ยวกับต้นกำเนิดศักดิ์สิทธิ์ของคุณ ทอดอธิบายว่าการหลงลืมคือม่านแห่งมายาที่ทำให้เราลืมว่าเราเป็นใคร แต่ลึกลงไปในจิตวิญญาณของคุณยังเก็บรักษาไว้ซึ่งความทรงจำของต้นกำเนิดของคุณ ชีวิตที่ผ่านมา จุดมุ่งหมาย และสายใยกับแหล่งกำเนิดเดียวกัน เมื่อคุณเงียบ เสียงภายนอก เชื่อใจในญาณหยั่งรู้ และยอมให้ตัวเองไหลไปกับกระแส คุณจะเริ่มระลึกได้ ความทรงจำนี้จะกลับมา ผ่านความฝัน สัญลักษณ์ เหตุบังเอิญ และเสียงเงียบของวิญญาณ การระลึกถึงนี้คือประตูเวทมนต์ที่แท้จริง เพราะเมื่อคุณจำได้ว่าคุณคือใคร คุณจะเริ่มใช้ชีวิตในฐานะผู้สร้างตามที่คุณได้ถือกำเนิดมา